สวัสดีครับ นี่คือ insight News ถอยความสัมพันธ์ เอสเธอร์ฟาดเละ เคนภูภูมิ เจ็ด ปีถึงได้รู้สันดานที่แท้จริง รับอยู่ระยะทำใจ ดาราสาวสวยเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา ฟาดเละ เคนภูภูมิ พระเอกดัง เจ็ด ปีถึงได้รู้สันดานที่แท้จริง ตอนนี้รับอยู่ระยะทำใจ ทำเอาหลายคนสนใจและมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย เลิกรากันท่ามกลางความตกใจของแฟนๆสำหรับคู่ของดาราสาวสวย เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา กับหวานใจเคนภูภูมิ ที่ล่าสุดหลังเลิกรากัน ก็ทำเอาแฟนๆตกใจมากที่รู้ว่า ทั้งสองคนมีปัญหากันมานานมากแล้ว โดยล่าสุดเจอตัวสาวเอสเธอร์ในงาน Mono Original สองพันยี่สิบสี่ The Infinity of Thai Content เปิดศักราชสาดเต็มแม็ก งานนี้เจ้าตัวก็เล่าว่าเรื่องความสัมพันธ์ไม่รู้จะตอบอะไรเลยค่ะ ที่ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ ก็อาจจะต้องถอยกลับมาค่ะ อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างหนูกับพี่เขา เราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รัก เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว ที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน แต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกัน ณ ตรงนี้มันไม่มีแล้ว มันไม่เหลือแล้ว เราก็บอกเขาตรงๆด้วยที่เขาบอกว่าไม่อยากเลิก ไม่อยากเป็นพี่น้องแต่อยากเป็นแฟน ต้องบอกว่าคู่ของหนูจริงๆ มันมีปัญหาที่ใหญ่ และหนักในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ในระหว่างที่คบกันแค่เลือกที่จะไม่พูด เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในบ้าน ก็อยากที่จะเก็บไว้ แต่มันยาวมากจนถึงตอนนี้ เรารู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ดีต่อตัวเราเองด้วย ไม่ดีต่อตัวพี่เขาด้วย เราก็เลยเลือกที่จะคุยกับเขาตรงๆ คือก่อนหน้านั้นค่ะ ห้า ปีที่ผ่านมา พยายามปรับตัว พยายามทำให้มันดีขึ้น แต่มันก็กลับมาอยู่จุดเดิม ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีการพัฒนาขึ้น คู่เราไม่ได้มีข้อตกลงกันแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่มันผิดที่คู่ของหนู เป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกันเป็นคู่ที่ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉะนั้นวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบนี้ ทำไมมันไม่ดี ทำไมมันยิ่งแย่ลง ไม่ดีขึ้น จนเราต้องกลับมาคิดว่า เราจะต้องแก้ไขยังไงดี ตอนที่พี่เขาไปเรียนหรอคะ ก็ไม่เกี่ยวนะคะ แต่หนูแค่มองตรงจุดที่ว่า ด้วยเราอายุเยอะแล้วทั้งคู่ มันไม่ดีขึ้นหรือคบกันแล้วมันไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุข แล้วดีขึ้น เราก็ต้องหันมามองใหม่ว่า เราจะเอายังไงต่อกับชีวิต เหมือนถ้าเราคบกันไปแบบนี้เรื่อยๆ จะเสียเวลาทั้งคู่ หนูก็ไม่ได้ปิดนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้รู้สึกเหมือนคนรักกัน มันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละ แต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ว่าเราจะพัฒนาไปดีขึ้นกว่าเดิมไหม หรือไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน เราแค่บอกในจุดที่เรารู้สึกว่าเราเห็นปัญหาของตัวเราด้วย และเขาเห็นปัญหาของตัวเราด้วย เราบอกในจุดที่ไม่โอเคกันและกันทั้งคู่ บอกไปแบบตรงๆเรียบร้อย เคลียร์แล้ว อยู่ที่ว่าจะไปในทิศทางไหนได้ เอสเธอร์เล่าต่อว่า หนูว่าเจ็ดปีเป็นช่วงระยะเวลาที่เราเรียนรู้ใครสักคนหนึ่ง รู้ถึงสันดานที่แท้จริง หมายถึงว่าสันดานที่เขารู้ของเรา และรู้กันและกัน รู้นิสัยกันและกัน รู้มากกว่านิสัยด้วยค่ะ รู้ถึงตัวตนที่แท้จริง ที่ถามเรื่องอาถรรพ์ส่วนตัวหนูไม่เชื่อค่ะ ตอนนี้กำแพงไม่สูงค่ะ แค่รู้สึกว่าต้องรู้ให้ดี และก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าคบกันก็ปล่อยปละละเลย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องเอาใจใส่ ดูแลรักษาให้ดี ตอนนี้สถานะเรียกว่ารักษาใจอยู่แล้วกันค่ะ ระยะทำใจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ